ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิแม่นอิหยังในนี้ครับพี่น้อง
เปิดซอยกันลูกเปิดเปิดเบิ่งกันน่ะ เอาออกมาเบิ่งบัดนี้ว่ามันสิสมบูรณ์บ่ขอบคุณพี่นิโคเด้อจ้ะประกอบเป็นบ่ล่ะลูก เบิ่งใน YouTube เอาเพิ่นว่า
พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนะพี่น้อง
ตีบ่ทันได้เป็นดอกจ้ะกำลังหัดอยู่บ่แม่นว่าอั่นย่างไอ้โม่เด้ล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนสีแรกจากมาครับพี่น้อง
ครับของคุณสิงห์ครับ
สวัสดีครับ
ไปแท็กครับ
เอาพอดีครับพี่น้องมีของฝากของตอนมาให้เด้อครับ คุณนิโคครับพี่น้องหรือว่าเยนิโคครับ
จ้า พี่นิโค
มาจากกัน
ประเทศสิงคโปร์จ้ะ
ประเทศสิงคโปร์ครับพี่น้อง
เราอยู่สิงคโปร์ไอ้ปุ้ย
บ่อยู่สิงคโปร์
แม่นเราฝากกันของมาให้น้อง วันศิลป์กับน้องแท็กจ้ะ
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิแม่นอิหยังในนี้ครับพี่น้อง
เอา เปิดซอยกันลูกเปิดเปิดเบิ่งกันน่ะ
นี่ลังบักใหญ่เลยวะ
<laughs> ไอ้แท็กลุกขึ้นซอยกันลูก
เอาพ่อเปิดนะ
เบิ่งกันน่ะเบิ่งสิเป็นอันใดพี่นิโก้แต่ว่าส่งมาที่อยู่ปูรุ่นจ้ะกองชุดเด็กว่าซั่น
จึ๊บ
จากมิวสิกอาร์ม
จึ๊บ
เปิดกันนะนะ
อ่านกันนะลูก
เอาเปิดเบิ่ง
ฝากให้น้องวันศิลป์ เอฟ ซี พี่นิโค F ได้จากพี่นิโค
จาก
เอฟ ซี จากสิงคโปร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไอ้แท็กขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากให้น้องก็ซ้ำฝากให้อ้าย
จานคืออันใหญ่แหละ
จานจังไดลูก
จาน จานจังใดไอ้ปุ้ยเอาอ้วยขึ้นมาเบิ่งกันน่ะไอ้แท็กถือเบิ่งกันน่ะแท็กฝากให้น้องวันศิลป์
หน้ากอง
หน้ากอง โอ้ยแวบเห็ดแห้งเลยลูกมันสิหรูมันกันน่ะแท็ก
ชึบ
โอ้ มันเป็น
ชึบโอ้เป็นชุดเป็นชุด
เป็นชุดอืมเอาออกมาเบิ่งกันน่ะ
โอ้
สีแดง
แล้วชิ้นละมักเลย
อันนั้นแม่นหยังว่ามันเป็นหนักหนักมันอีหยังสันดี
ไปเซิ่ง
โอ้
โอ
แม่นหยังก็ลูก
้
อุปกรณ์
ใบเสร็จ
แม่น
อืม
อุปกรณ์อะไร
เอาออกมาเบิ่งวันนี้ว่ามันสิครบสมบูรณ์บ่ขอบคุณพี่นิโคเด้อจ้ะที่ส่งอั่นกองมาให้น้องมาสิเล่น
โอ้มีอย่าง ผมเป็นเก้าอี้
นี่เก้าอี้นั่งพร้อมโอ
โอ้ดูดูดู
้
แต่น้ำหมอน้ำสิ่งอะไรบ่ตัวนี้
ที่
แม่น
เอาประกอบซอยกันบัดนี้เพราะมันหนักกระดอกกระเดี่ยแล้วเนาะ
เอาลูกโจมโจมล่างแล้ว
โอ้
อืมเอาประกอบซอยกันบัดนี้
หล่อรถ
อันนี้ห่วงฮูลูฮูกบอกเขาเป็นอย่างนี้
หล่อรถจักรยาน
<laughs> โอ้ย เอาก่อนอื่นขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นิโคเด้อจ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆ ให้ร่ำๆรวยๆคันรวยอยู่ก็ให้รวยขึ้นขึ้นไปอีกหน่อยปุ้ยเนาะ
โอ้ นี่เขาเอ่ยยังไง
รวย
เงินทองไหลมาเทมา
พ่อ
สวยวันสวยขึ้นแล้วก็
พ่ออันนี้เขาเอ่ยว่า
สีอยู่นั่นกระดูกของสี
บ่เป็นสีนปูน
นะ
เออมามาโป่งโป่งไฟฟ้ามาสั่นหลายปุ้ย
ปลูกไฟฟ้าสิ
แม่นเอาเฮ็ดซอยกันมันกันนะเฮา ประกอบซอยกัน เพิ่นแยกชิ้นส่วนมาจั่งซี้ตั่วเนาะ
แม่น
ซั้นก็สิเอามาบ่บ่ได้บ่ไหว ป๊าดมันหนักนำอันนี้ติปุ้ย
เป็นใหม่
ประกอบในเรือนบ่ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดข้างนอกนี่ล่ะอีโม่มันสิกวน อีโม่นอนโคโลอยู่ นอนโคโลเฝ้าอยู่นี่ เอาเฮ็ดซอยกัน
ขอมีดให้นะครับ
ได้ยินบ่พ่อเอามีดให้แหน่ครับ ไม้กลองบ่ อื้อระวังมือเด้อลูก
อย่าอายเฮ็ด
กอบซอยน้อง
กระเดื่องตัวนี้
หึ
ตะกี้พ่อตีกลองไงวะพ่อ
กระเดื่อง
กระเดื่องกระเดื่อง จะเนี่ยเขาก็เอื้อนสาบ่
สะแหน่
ครับ
พ่อหูจักอยู่ติสะแหน่
อืม
เฮ้ยมือกลอง ประกอบเป็นบ่ล่ะลูกแท็ก
อีกต้นหนึ่ง
<laughs> เบิ่งใน YouTube เอาเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งในไสก็เบิ่งล่ะลูกมันบ่มีวิธีให้เบิ่งติ
โหนี่เด้หูมันนะบ่
อ่ะเดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่ง ก่อนเด้อพี่น้องให้เด็กๆให้พ่อลูกเขา ประกอบจักคราวก่อนจ้ะ สิออกมาเป็นใดน้องวันศิลป์สิตีเป็นบ่
ดีใจบ่ลูก
มันดีใจ มันดีใจมันอยู่โรงเรียนมันก็ไปตีอิหยังก่อนล่ะ
วงล่าง
โปงลางได้เพิ่นเพิ่นเอิ้นได้จักเพลงไป
ได้ไล่อย่างเดียวครับ
ได้ลายเดียวลายหยังล่ะลูก
นกไส้ครับ
นกไซ สอนโดย
กูเตอร์
ครูเต้ย อ้าว บ่แม่นครูเต้ยอั่น <laughs> อิหยังเกาะอภิวัฒน์เด้
แต่ที่วัด
<laughs> ไอ้แท็กดีดกีตาร์ได้จักเพลงไป
เลยเป็นคอร์ดครับ
ได้ ได้เป็นคอร์ด
ครับ
พอจับได้ไปล่ะลูกคอร์ดน่ะ
จับได้แล้วครับ
จับได้แต่ว่าดีดบ่ได้
ไม่ใช่
ค่อยเฮ็ดไปล่ะลูก กีตาร์ไฟฟ้าเพิ่นแอมป์เพิ่นก็ร้าง แม่ว่าสิพาไปซ่อมอยู่บ่ทันได้ไปอยู่ อ่ะพ่อเฮ็ดเป็นจักอันไปละพ่อ
แต่ไปปืนมาละ
ตีหยังเป็นแล้ว ฮะ เครื่องดนตรีได้อีหยังแหน่เป็นหยังแหน่
ตีกะละมังพี่น้อง
ตีกะละมังแตกไปสองอันแล้ว
แม่น
ไอ้ปุ้ยเราก็บ่ธรรมดาพี่น้องเราก็เคยตีกลองมาก่อน เคยไปตีอยู่ไสก่อนปุ้ย เด้อ
ขึ้นเขา
ฮะ
ที่บ้านเฮานี่
ตีอยู่บ้านเฮา
เป็นเป็นกองยาว
เป็นกลองยาว แน่จั่งซั้นแหล้วพ่อก็พาลูกมักดนตรีลูกก็สิมักดนตรีตั่ว
กอง
ใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง กำลังใส่ขา กูต้าว่าซั่นอ่านว่ากูต้าบ่พี่น้องกูสต้า วาจั่งซั้นเนาะ <laughs> ใส่ขาขาครบบ่ล่ะไอ้ปุ้ย เอามันครบนะ
ใส่สแนลว่าแม่นติพ่อพี่ตัวนี้ใส่สแนล อืม บ่อันนี้บ่แม่น
ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะพี่น้อง
พี่นั่นน่ะอันนี้มันอันนี้อยู่นี่
เอา ค่าแต่ประกอบกล้องแล้วเราสิได้กินข้าวกินน้ำบ่ล่ะ ได้กินอยู่ดอกมื้อนี้เราฉลองบ่ล่ะ
ครับ
โอเคจัดไปเนาะ
ครับ
เอาประกอบแล้วตีให้เบิ่งจักหน่อยแหน่เด้อ
เอาตัวนี้ อืมข้างที่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแบบไม่วัชรี
นี่อยู่นี่พ่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยเอา คันเข้าไปลูก เอามันปรับขึ้นปรับลงได้ตัวนี้
เป็นกระปั๊บขึ้นให้แล้ว
อ๋อ
เอา อันนี้ถอดออกบ่นี่แม็กเก็บเฝ้า
ขาที่นั่นลูก
ถอดออกบ่
เล่นขี้ดินมาก
ไปเล่นดินกองดินพาน้องไข่เล่นดิน แล้วเราไปอาบน้ำมากินข้าวเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไอ
เออเหยียบตีนแม่
อืมแม่น ใส่ตู้ใหญ่ฮึบฮึบฮึบเลยบ่แม่น
ใส่ได้บ่ไอ้ปุ้ย
ได้
ผมมันก็อยู่กลางกมู
อันนี้อยู่กลาง
ก็อยู่กลางซั่นล่ะลูก สิได้นอนบ่ล่ะเฮามื้อนี้ เหิบเหิบอยู่นี่บ่ได้เด้ลูกเอาลองพอหอมปากหอมคอเด้อลูกเด้อ
เอา
เอาเลย
เอาตีคือว่า
ลองเบิ่งกันน่ะลูก
เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหมบ่เป็นหยัง เอาไหมเอาไหมบ่เป็นหยัง
นี่
เอาปกถึงปก <laughs> ปูรุ่นมาเบิ่ง ปูรุ่นว่าเอาเสียงหยังเหี่ยมเหี่ยมปูก็เลยมา
ผู้รุ่นว่าเป็นอันมั่งเล่าพันเลี้ยว มั่งเลี้ยว
เอาลองพ่อลองพ่อหอมปากหอมคอนี่ล่ะ เอาพ่อไปเบิ่งกันนะพ่อ
เอาเอง
เหยียบน้ำจบผู้ใหญ่ดังบ่ได้ผู้ใหญ่สิดัง
ไปพ่อ
เอาอ่อนเอากระป๋องหน่อยมาควากข้างไว้
ไอ้แจ๊ก ไอ้แจ๊กไปเคาะกระโปรงให้น้อง
ได้เอาก็ได้ มันขาดเงินแล้ว
มันคือกองตึงๆอยู่โรงเรียนแต่แนกเอาเอาตึงๆอยู่โรงเรียนกัน
นั่นละเอาเลยนั่นละเอาจอลง
เอามาอิหยัง อิหยังก่อนโบราณครูให้ตีอยู่โรงเรียน
ตีนไม่ได้ตีนไม่เหยียบได้ไหม
เหยียบหมอลำหมอลำกับตึบ
แหมที่ว่าได้จังหวะใหม่แหม
ตึบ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 หาเหยียบไปนำ
จริงวะนี่
เหยียบไปนำเลยวะ
ได้ ได้มือบ่ได้ขา ได้ขาบ่ได้มือเอาค่อย
บอกอาจารย์มวนว่า
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเย่ครับเย่นี่ไอ้นิโคครับพี่น้องเราอยู่ประเทศอัน
สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับที่ได้กองชุดมาให้น้องมาสิงกับน้องแต่กับพี่น้องขอให้การงานรุ่งเรืองเด้อเย่เอ้ยมันมันทำลำรวยๆ
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ปังๆ ครับสุขภาพแข็งแรง
มีแต่ความสุขความเจริญพวนน่ะ
เจ็บใจได้คมไข่ยังมีเด้อเย่ครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับเย่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ๋อบัดนี้เฮากินข้าวบัดนี้
ขอบคุณแบบไม่พัชรีพนะ
<laughs>
อ่าพี่น้องลงไปโอ้ สวัสดีครับน้องมันจริงครับพี่น้องน้องแต่กับ
ได้
เนื้อย่าง
ได้กองไหม
ฉลองพะนะน้องมันกินว่ะ
จะลอง จะลองเต็มที่เลย เพิ่นว่า หมูกระทะกะปุเขาว่า ไปซื้อมาจ้ะพี่น้อง ไปบ่ทันดังอยู่สิได้กินบ่เฮา นะครับบอกให้มานี่ นี่ก็คุ้มกองอยู่พุ่น
แล้วก็มีพี่น้องเลย
ของกะมิด โอ้น้ำตัวนี้ว่าเกิด
โอ้พ่อคนนั้นนักเลยมั้ย
<laughs> มีทั้งอิหยังก่อน
ตีไก่
เล็บมือนางมีแมงกะพรุน มีหมึกกรอบ มีเส้นแก้ว มีปลาหมึกมีสามสิบกีบก็มีอะพี่
อ๋อ ตั้งไฟเข้าบ้าน
ย่างก็มี
นะลงไปครับพี่น้องน้ำซุปครับห้องปลา
โอ้ยร้อน
อ่าพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อ่ะ
กินถึงก่อนเอา
น้องวาสิน
สวัสดีครับน้องศิลป์ครับ
เบคอน
มาแล้วครับพี่นิโคครับ
เอิ้น
อีกรอบหนึ่งติสวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เขาก็เอามาตะตีกองหัน
ตีกลอง
เห็มเห็มเห็มอยู่
ยัน ข้างบ้านหรือขอนใจอยู่
อืม แล้วก็มีประหารพี่น้อง
ตีว่าท่านเด็ดเป็นดอกจ้ากำลังหัดอยู่
อ่า
หัดมือนั่นมือนี่ไป
ฉลองกองไม้ครับ แกกำลังอาบน้ำ
ไอ้แท็กกำลังอาบน้ำเอาปลาลงเนี่ยปลาดอลลี่ก็มีเด้ ปลาดอลลี่
อ่าพี่น้องฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
เป่าเนี่ยล่ะลูก เอาแม่ถามความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงได้กอง
ดีใจครับ
ดีใจ ดีอ่า สั่นนะพี่น้อง
อืม
ความคำว่าดีใจนี่โอ้ยขยาย ขยายความได้มากมายเลยเด้อพี่น้อง
คิดผมกันนะ โอ้ อาจารย์นักดนตรีมาที่แน่นอนเลย
อันนี้โคว่าพี่นิโคว่า ตีให้เก่งๆเด้อน้องวันศิลป์แบบพี่นิโคเป็นกำลังใจให้พะนะ
เป็นอยู่ประเทศสิงคโปร์นั่นบ่
แม่นจ้ะ
ประเทศสิงคโปร์
เราผู้งามงามเลยตุ
โอ้ขอให้สวยวันสวยคืนเด้อเย้ย
ไปห้องก็เห็น ให้ลำลำรวยๆก็เก่าเนาะ
โรคเจ็บอย่าให้ได้คมไข่อย่าสวยมีครับลำลำรวยๆสวยวันสวยคืนครับ
คุณเอฟซีสุหมองสุบอนล่ะ
อ่า
มากินหมูกระทะน้ำกันมื้อนี้สลองน้องวันศิลป์ได้กองใหม่
อ๋อ
เอามันสุกๆเลย ครับพี่น้อง จะเสียบแต่หอมห่วยๆมาเลยลูก เฮ้
เอาลองเบิ่งกันนะ
ย มามามา
ซอยกันซอยกัน ฉลองกองชุดไหมครับพี่น้อง อ่าเอาลองเบิ่งจักตอนมากันนะ
อันนี้ก็ได้เนาะ เอาสิเอาหมูอู้ยห่อน เอา ไอ้โถดโถด โอ้น้ำจิ้ม อืม คือว่า ห่อ
อืม
ครับ
อาบน้ำมาแล้วพี่น้องเลย
เอาเลยครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้อะสุกแล้ว จิ้มเลยแม่
อ่า เดี๋ยวยั่วครับพี่น้อง
เป่าแน่ล่ะลูกห่อนดิมึงอีโม่
อ่อนเด้อ ดังเหยียบยบยบ
อีโม่ยังอยู่ดีเด้อพี่น้องว่าแม่นวาน อย่างอีโม่เด้น่ะ
อืม แซ่บปะ
ห่อนบ่สิว่า
ครับ โอ้พี่น้องเลย
มาได้อจ้าพี่น้องเอา นั่นแม่แนวขีบแม่ปุ๋ย เอาของเฮีย
เป็นน้ำบกแล้ว
เตาเฮาก็เอาเตานี่ล่ะมันจังไฟแห้ง น้ำบกหรอบ่
เนี่ย
มันมีน้ำซุปอยู่ตัว
เดี๋ยวยับเตากันครับเอียกกันโอ้หอม
มันนี่ซื้อมาเด้อพี่น้องหมูกระทะ
มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ ก็ใส่กัน เออพี่น้องเอ้ยชูหมองชูบอนครับมามามา แซ่บๆกันครับ
หมูกระทะนี่
หมูกระทะหมูกระทะ
กระทะตอนแรก
โอ้
เอาลงหมด แต่ว่าย่ามกินอะไรจีกว่าให้
เอ้ยเอาปานนั้นก็สิ ก็สีก็สิว่างนั่นแหละ
เอา ย่างอ่อมเอาดิ
อื้อหือ
อยู่หมูกินนะ ไปกับแห้งแห้งพี่น้อง
ขั้นใจ
เราโดนเราได้ไม่ได้กินเนาะ เนาะ
ครับผม เอา
เอามันเห็นกันมานางดีๆครับ
เดี๋ยวครับ
ยานกินมาได้หลายเจ้ะ
ครับเดี๋ยวมันบ่ย่อยครับ
ลืมปองอ่ะ
ครับ
ให้ใจกินได้ไปลูก ให้เจกินจักตอนไป
กินได้แล้วครับ ได้กินแล้วครับ
ปลาแม่หาย <laughs> ปิดปลาถึง ปลาแม่หาย มันมีกินด้วยครอบครัวเขียนเขียนได้เหมือน
จะลองกองชุด
มันดึกแล้ว เลี้ยงเคียงข้างอยู่มือใดก็ได้ มือใดในห้องก็ได้ <laughs> โอ้พิษพี่น้อง มันมันนี่มันแสบเลยเนาะ
ครับ
มันแบบว่า
มันคือมานั่งอยู่ดีลูก
เสียงแก้วเขาอยู่ใส่นอ เสียงแก้วตรงนี้แน่สิ อ่าจังไดกะ ขอบคุณพี่นิโคเด้อจ้ะ <laughs> อ่อนนี้ลงก่อน ขอบคุณพี่นิโคหลายๆจ้ะ นี่ส่งมาลาหันไปคุณลูก ส่งกองจุดมาให้น้องวันศิลป์เพิ่นดีใจหลายขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยจ้ะคลิปนี้มันมีฝากไว้ส่ำนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า
โชคดีความสุขครับ สวัสดีครับ